นี่ค่ะ ฝั่งนั้นเก็บหอยแครงค่ะ ฝั่งนี้เก็บหอยนางรมจ้า นี่ได้แล้วสามตัวแล้วเราก็มาเจออีกแล้วตัวหนึ่ง จ้าเด้ ไงแห้ง เต็มมือเลยบัด เต็มมือเลย นี่นะคะ ฝั่งนี้เก็บหอยแครง เราไปเก็บหอยนางรมมานะคะ ได้เยอะไหมคะ
อ้าย เอาเบิ่งอ่ะเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง โอ้ยพี่น้องค่ะเอาหนูได้หอยนางรมเหรอลูก
ใช่ค่ะหนูไปเก็บมา
โอ้ หอยนางรมพุ่นนะคะหอยนางรมก็มี หอยแครงก็มี หอยแครงหอยคาง มาเก็บบักหอยน้ำกันนะพี่น้องอ๋อนี่มันดีต้นบ่สวย คุณค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยหลายค่ะหลายเนี่ย สดๆเลยสดๆจากทะเลนะคะ มา หนูบังตัวนี้ มันที่ยุงสิแล้วพี่น้องค่ะเอาไงกันนะเบิ้งนี่อย่างยุงลางคนนี้เอา ฟุกโอแมนตัวนี้ ตัวหนึ่งค่ะยุงสิล่ะ ไอ้มีอีกบน นี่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  มาตัวนี้ มันจะยุงสินะคะนะพี่น้องค่ะมึงดู เฮ็ดองลุงเอาอยู่หรอโอ้ยองลุงมันคืออะไรวะองลุง
<laughs>
องลุงอันนี้บอกหอยจูบด้วยนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นหอยจูบนะคะ อันนี้กินได้ค่ะ คุณค่ะตัวเพิ่น
ตายแล้ว
ตัวนี้ตายแล้ว ไป ไปตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้ มาเบิ่งตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อืม อันนี้คือหอยสดๆเลยนะคะนี่หอยสดๆจากทะเล ผู้ลางคนปัญถามมาว่าอ่ะ พูดกับพี่น้องก่อน ผู้ลางคนปัญถามมาว่าถ้าสมมติน้ำทะเลปลงไปเก็บได้ไหม นี่นะคะ อันนี้บอกคอยลงนะคะหนึ่งค่ะเกือบบุดเงาต้องมี เกือบบุดเงาก็ต้องมีนะคะกระคู่เครื่องมือถุงมือนะคะต้องมีค่ะนี่แหละค่ะเขาก็เบิ้งเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเข้ามาเนาะเข้ามาแล้วปุ๊บนี่แหละค่ะก็คือหาได้เลยย่างหาได้เลยดีค่ะเป็นกระสีน้ำสีกับพี่น้องค่ะหาง่ายไงน้ำกระใสๆมึงดูนะเรือไปสิก็เห็นตัวหอยกดปูดกิดปีนด้วยนะคะหลายค่ะหลายแน่ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตอีหลีผู้ใดว่างๆก็มาหาบักหอยน้ำกันเด้อมาได้ค่ะมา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 